นี่จะเป็นโตนสื่อลาวด้วยเด้อนี่มีหลายภาษานะครับ ฮัก พี่น้อง ครับผม
มากเลยดูดีมากเลยสวยหล่อกันทั้งนั้นแหละถูกใจ
สยามนะครับผม ทางสยามนะครับ
เก็บเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้จะเจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อุ้ยตัวใหญ่ครับผม ว้าว
T-Pop หนึ่งชั่วโมง ถ้าทำถ้าถ้าถึงวันที่ทำแปดชั่วโมงแล้ว T-Pop ก็ต้องหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ เตรียมพร้อมดีๆนะครับ เตรียมพร้อมดีๆ แล้วก็
กราบสบายดีและสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม บาไปยืนอยู่ที่ สยามสแควร์นะครับผม ก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้ น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ น่าจะ แสดง อะไรสักอย่างนะครับผมตอนนี้บ้าพี่น้องพากัน นั่งชมเยอะมากเลยครับผม นี่นะครับผม
ในงานสยามวาเลนไทน์สองพันยี่สิบห้านะครับ
โอ้โหพี่น้องขยายออกอีกนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณพื้นที่ ในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวัดไทย
นี่พี่น้อง ทางขยายออกอีกนะครับท่านผู้ชมนะ
ให้ได้มีการจัดเลี้ยงแดนที่ให้น้องๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
อ๋อเป็นจุด แวนะครับท่านผู้ชมนะ
อีกสามนาทีนะครับอีกสามนาที โอเค มา หลัวขยับแล้วไม่มีลมแต่คนมันแน่นเกินนะครับวันนี้ก็ มีพื้นที่หน่อยจะได้มีพื้นที่เต้นกันสบายๆเพราะว่าวันนี้บอกเลยว่าต้องใช้พื้นที่เต้นประมาณสองตารางวาต่อคน สองตารางวาเท่าไหร่นะ โอเค ใครมีเพื่อนไหมสองนาทีวอร์มกันหน่อยไหม
โอ้พากันนั่งพี่น้อง
วอร์มกันหน่อยก็ได้นะ
เป็นแถวเลยนะครับตอนนี้นะ
เดี๋ยวเส้นมันจะเยอะ โอเค อ่ะ ที่เมื่อวานเราก็เต้นไปหนึ่งวันแล้วอาจจะยังไม่เหนื่อยกัน
นี่พี่น้อง
อาจจะยังไม่สะใจนะครับก็
เต้น
พร้อมหรือยัง นี่พร้อมเหรอนี่นั่งนี่นี่คือนั่งกันนี่คือพร้อมใช่ไหม ยืดหน่อยยืดก่อนยืดก่อนนะครับใครจะเต้นลุกได้เลยนะ ใครจะเต้นลุกได้เลยแล้วก็ อ่า แล้วก็ขอพื้นที่นะครับขอพื้นที่ ให้เด็กน้องๆที่จะเต้นนะครับในพื้นที่ข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง พยายามอย่าดันมาข้างหน้านะครับเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเพราะว่าพอข้างหลังดันมาข้างหน้า พื้นที่มันจะเล็กลงพอพื้นที่เล็กลงอ่ะมันก็จะเต้นกันไม่สนุกเนาะ อ่ะ โอเค หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว พร้อมกันหรือยังสำหรับยินแรกครับ พร้อมกันหรือยัง อุ้ยเสียงเบาแค่นี้เหรอ อ่า อ่าอ่าอ่ามามามา ถ้าเพลงแรก เพลงแรกผู้ชาย
ผมขออนุญาตฝากเสียงให้พี่ให้น้องได้รับฟังนะครับ เพราะว่า เพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์เลยบาปีเตอร์พากเสียงให้นะครับผมท่านผู้ชม พากันเต้นยกใหญ่เลยนะครับตอนนี้นะครับ ป้ามวนมันทั้งมวลทั้งมันพี่น้องเอ้ยคนหลายเลยครับผม อย่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เวลาก็เต้นนะครับพี่ พี่น้องชาวไทยชอบเต้นมากๆนะครับ คนเยอะหนาแน่นมากๆเลยพี่น้องครับผม ไม่ว่าชาวต่างชาติก็ มายืนชมนะครับผม มายืนเบิ่งมายืนถ่ายรูปกันนะครับ อยู่ที่ สยามสแควร์นะครับ ถนนพระรามหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ฝาก พี่ฝากน้องนะครับ ห้างสแควร์วันนะครับท่านผู้ชม สวยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ว้าวตอนกลางคืนนะครับ โอ้โห ไปรับชมเลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่จะเป็นโซนสื่อลาวด้วยเด้อนี่มีหลายภาษานะครับ ฮัก นี่พี่น้อง รูปหัวใจนะครับ โอ้โห พี่น้อง ขนาดนี้นะครับ อ๋อ สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ กำลังจะเตรียมเวทีนะครับ ว้าวพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลยนะครับวันนี้หน้าแน่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คนเยอะจริงๆนะครับอันนี้นะครับ อะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมนะ มีแจกของนะครับผมนะ จะเป็นหน่วยโลกด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย สยามสแควร์วันนะครับท่านผู้ชม ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยนำเด้อครับผม สวยงามจริงๆนะครับ ว้าว
ขอบคุณนะคะ และสำหรับท่านไหนที่พลาดกิจกรรมของเราไปไม่ต้องเสียใจกันค่ะเพราะว่าเรามีกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตลอดจนถึงตอนสี่ทุ่มเลยค่ะพี่
โอ้โห
สามารถมาร่วมสนุกกับบูธครับครับของเราได้
พี่น้อง
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟอลช่องของเรา สามารถกด follow ช่องของเราเอาไว้ได้เลยเพราะว่าช่องของเราเนี่ยสนุกมากๆเลยดูเพลินมากเลยสวยหล่อกันทั้งนั้นแหละเผื่อจะเจอคนสวยในนั้นแหละเออเผื่อเสียงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ตอนนี้เป็นสยามนะครับผม ทางสยามนะครับ
ไว้เจอเจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับผม ว้าว เนี่ยบาร์ปีเตอร์จะขึ้นไปนะครับผม สยามนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับผม โอ้โหพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่ สยามพารากอนนะครับผม ป้าคนเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ